กราบนมัสการหลวงตาแล้วก็ หาอาจารย์อาทิตย์อาจารย์ก็ จากเมื่อวานก็ก็มึนก็เข้าใจขึ้น ขึ้นอีกมาอีกจากที่ทั้งอาจารย์อาทิตย์และอาจารย์นุ้ยพูดอะค่ะ พออาจารย์นุ้ยพูดอะ รู้สึกว่ามันมันใช่เลยอะ มัน จริงๆความความมีอะ ก็มันจะเกิดขึ้นจากความอะไรไม่ได้ถ้ามันถ้ามันต้องมีความไม่มีมันถึงจะเห็นความมีได้ถูกต้องไหมคะคะ หนูก็เข้าใจอันเนี้ยค่ะ ก็ก็ไม่ต้องไปคือมันมันก็มีอยู่แค่นี้หนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงหรอกค่ะ พออาจารย์นุ้ยพูดตรงนี้มันย้ำให้เราเข้าใจขึ้นนิดนึงว่า ทุก ที่พูดพูดกันมาทั้งหมดมันก็คือความมีแต่เราจะรู้ว่าไอ้ความมีเนี่ยมันมาจากไหนมันต้องมีความไม่มีแน่นอนเราถึงจะเห็นได้นี่มีความมีหนูเข้าใจถูกไหมคะ
พูดใกล้ไหม
อาจารย์เข้าใจถูกไหมคะ
ว่าว่าไง ช่วยหน่อยช่วยประการตาหน่อย
ใช่ค่ะ เพราะความมี มันมีผุดขึ้นมาปรากฏขึ้นมา มันต้องผุดขึ้นมาปรากฏขึ้นมาจากความไม่มี
ต้องมีความ มันใช่ค่ะมัน หนูเข้าใจตรงนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันมีมีอ่ะ ถูกไหมคะหนูหนูก็
เออก็เหมือนอย่างเงี้ยภาคปฏิบัติ
ในมุมนี้
ที่หลวงตาพูดเหมือนกับไอ้เวลาเรา ไปชายทะเลแล้วเราอยู่เงียบๆอย่าขยับถ้าเราขยับไปขยับมาปูลมมันจะไม่ออกมา ถ้าเราไปชายทะเลแล้วเราเงียบจริงๆอยู่เงียบๆจริงๆเดี๋ยวปูลมมันจะออกมาวิ่งเพ่นพ่านไปหมดเลย แต่ถ้า เราขยับตัวเนี่ย ปูลมมันไม่ออกมาเพราะว่าพื้นดินมันสะเทือน พอพื้นดินสะเทือนนะปูลมจะไม่ออกมา ถ้าเราเงียบจริงๆอยู่เงียบๆจริงๆเดี๋ยวจะเห็นปูลม ปูลมวิ่งออกมา ปูลมเนี่ย มันไม่ได้วิ่งออกมาจากปูลม มันไม่ใช่ว่าปูลมวิ่งมาตัวที่หนึ่งแล้วปูลมตัวที่สองออกมาจากปูลมตัวที่หนึ่งปูลมตัวที่สามออกมาจากปูลมตัวที่สองปูลมตัวที่สี่ออกมาจากตัวที่สามตัวต่อต่อไปออกมาจาก ตัวก่อนหน้านั้นมันเป็นเช่นนั้นไหม ปูลมมันมันออกมาจากไหน
จากรูปู
เออมันออกมาจากรูที่ว่างเปล่า มันออกมาจากรูปูลมที่ว่างเปล่า
ขอบพระคุณหลวงตาและอาจารย์
ต้องเงียบจริงๆถึงจะรู้ว่าอาการทุกอย่างในใจเราเนี่ย ทุกความคิดนึกตึกตองปรุงแต่ง ทุกกิริยาอาการเนี่ย มันเปรียบเหมือนเป็นปูลม ถ้าเราอย่างเงียบจริงๆเงียบเชียบจริงๆเดี๋ยวจะเห็นว่าทุกกิริยาอาการเนี่ย มันออกมาจากรูปูลม เราจะเห็นรูปูลมมันที่เรียกว่าใจ หรือจิตเดิมแท้ ว่ามันว่างเปล่า มันว่างเปล่าแต่รู้ปูลมเนี่ยมันมีขอบเขต มีขนาด แต่ใจที่เป็นความว่างเปล่าเนี่ย มันเป็นความว่างอันหาขอบเขตไม่ได้เหมือนจักรวาลความว่างจักรวาล แต่ภาคปฏิบัติจริงๆอ่ะ ปัญหาไม่จบอย่างนี้ ปัญหามันคือ ผู้ที่เฝ้าดูปูลมเนี่ย มันคือปูลม เมื่อเริ่มต้นมีผู้เฝ้าดูปูลมมันก็คือปูลมที่ออกมาจากความว่าง เพราะเดิมมันไม่มีผู้เฝ้าดู พอมันมีผู้เฝ้าเริ่มเฝ้าดูมันก็คือปูลมที่ออกมาจากความไม่มีอะไร พอเลิกเฝ้าดูไอ้ปูลมก็หายไป แต่แม้แต่ผู้เฝ้าดูก็ไม่รู้มันเกิดที่ไหนแล้วมันหายไปที่ไหนถ้า เงียบเชียบจริงๆก็จะรู้ว่าแม้แต่ผู้เฝ้าดูปูลมเนี่ยมันก็คือปูลมที่ออกมาจาก รูปูลม ที่มันเป็นความว่าง อันหาขอบเขตไม่ได้ ปัญหามันภาคปฏิบัติ คือ ผู้ปฏิบัติอะ ไม่รู้ ไม่รู้สึกหรือไม่รู้ว่าตัวเองก็คือปูลม ปัญหามันแค่นี้เอง ว่าไงสุรี
กราบขอโอกาสค่ะหลวงตาค่ะ เมื่อคืนก็เดินเดินเดินอยู่ค่ะ ก็ก็เห็นปูลมเยอะเลยอะค่ะ <laughs> โดยโดยเมื่อวานนี้ถามไปแบบ โอ้ถามอะไรไปเนาะ <laughs> ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเราก็แค่รู้แค่รู้หลวงตาพูดมาตั้งนานตั้งเนทำไมถึงไปถามแบบนี้ <laughs> ค่ะ ก็เดินเมื่อคืนนี้เลยเข้าใจว่าโอ้คนเราเกิดมามันก็ไม่มีอะไรจริงๆก็มีแค่สองอย่างที่หลวงตาสอนเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับแค่นั้นเองแค่นั้นแหละค่ะเข้าใจตรงนี้ค่ะ เข้าใจแล้วยิ่งอาจารย์อาทิตย์ยิ่งอาจารย์มุ้ยสอนก็ยิ่งสว่างเข้าใจมากขึ้นค่ะ
สาธุ อ้าวผู้การวัชรีว่าไงผู้การวัชรี นี่ท่านได้ผลทั้งนั้นนะเนี่ยนะ
นมัสการหลวงตาค่ะ ตอนนี้ยังรู้สึกไม่มีไม่มีอะไรอะค่ะ ไม่ไม่มีอะไรจะถามเลย
แล้วปฏิบัติเป็นไหม ปฏิบัติยังไงเข้าใจยังอ่ะ ดูปูลมเป็นไหม
เป็นค่ะ
เป็นเนาะเออ ถ้าดูไม่เป็นนะไป เนี่ยตอนนี้ใกล้เดือนหงายแล้วไปอยู่ที่ชายทะเลเงียบๆจริงๆอย่าขยับนะ ถ้าจิตใจไม่ขยับจริงๆอ่ะ มันถึงจะเห็นว่า กิริยาความคิดนึกตึกตอมปรุงแต่งทุกกิริยาการเนี่ย มันเกิดดับมันเกิดขึ้นมาจากความว่างใจที่ว่างเปล่าเหมือนดังความว่างเหมือนดังท้องฟ้าเหมือนดังความว่างจักรวาล และเวลามันดับหายไปมันก็ดับหายไปในความว่างแล้วก็ออกมาใหม่ ถ้าเราเข้าใจแบบนี้เราเข้าใจเรื่องปูลม เราก็รู้จิตใจเราเหมือนปูลมอะไร เหมือน ไม่ใช่ว่าเราไปไล่ดับปูลม เขาต้องการให้รู้ว่าหารูปูลมให้เจอว่าปูลมมันออกมาจากไหนแต่เราไปไล่ฆ่าปูลมทั้งหมดเลยเพื่อให้มันว่างเปล่าแล้วมันจะรู้เลยว่าปูลมมันออกมาจากไหนแล้วมันกลับวิ่งหายไปที่ไหน เขาต้องการให้เห็นว่ารูปูลมเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไร แต่พวกเราปฏิบัติผิดเนี่ย คือเราไล่ฆ่าปูลม ให้มันหายไปเพื่อให้มันนิ่งเงียบ เพื่อให้มันว่างเปล่าเมื่อปูลมตายซะหมดแล้วนิ่งเงียบแล้วมันจะเจอรูปูลมไหม เราปฏิบัติผิด ผิดหลายคนเนี่ย ปฏิบัติผิดแล้วไม่แก้ไข ว่าว่างเปล่าไม่ยึดอะไร ไม่คิดอะไรไม่จำอะไรไม่อะไรไม่ ทำเป็นว่างเปล่าเออเออบอกให้เห็นว่าเฝ้าสังเกตดูว่าปูลมในใจตัวเองอ่ะมันทุกปัจจุบันมันออกมาจากไหน แล้วมันหายไปที่ไหนมันเกิดที่ไหนดับที่ไหนเกิดที่ไหนดับที่ไหนเมื่อเห็นที่เกิดที่ดับของมันเนี่ย จะรู้ว่าที่เกิดที่ดับของมันน่ะ ว่างเปล่า มันว่างเปล่าเหมือนด่างท้องฟ้าที่เหมือนผ้าขาวผืนหนึ่งที่ห่อทุกสิ่งไว้ ทุกสรรพสิ่ง เกิดขึ้นมาจากนั้นแหละเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไร ไม่มีอะไรปรากฏแล้วก็ดับหายไป จากที่มันมา แล้วก็เกิดขึ้นใหม่แล้วก็ดับหายไปจากที่มันมา การปฏิบัติก็แค่นี้ ไม่ใช่เป็นมโนความว่างแล้วทำเป็นไม่รับรู้ทำเป็นไม่คิดถึงอะไร ด้วยความไม่เห็นด้วยใจรู้ด้วยใจ มันก็เลยมีแต่ความทุกข์ เด็กอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าเราเนี่ยทุกขณะจิตที่เราเข้าไปดูปูลมเราเนี่ยคือปูลมเพราะขณะก่อนนั้นมันก็ไม่มีผู้ดูปูลมแล้วพอเริ่มมีผู้ดูปูลมนั่นแหละคือปูลม นั้นผู้ที่ดูปูลมทุกปัจจุบันขณะนั่นแหละคือปูลม แล้วจึงรู้ว่าเมื่อเห็นที่เกิดดับของผู้ดูหรือผู้รู้นั่นแหละ จึงรู้ว่าผู้ดูผู้รู้เนี่ยมันก็เกิดดับขึ้นมาจากความว่างอันหาขอบเขตไม่ได้ เมื่อเห็นว่าผู้ดูผู้รู้ทุกปัจจุบันขณะนั้น มันเกิดดับมาจากความว่างเปล่าอันหาขอบเขตไม่ได้นั่นแน่ มันถึงจะสิ้นสุดแห่งทุกข์ สิ้นสุดแห่งทุกข์ก็พ้นสังขาร พ้นจากปูลม พ้นจากสังขารคือปูลม พ้นจากผู้ดูผู้รู้ที่เป็นสังขารสุดท้าย ทุกปัจจุบันขณะเป็นผู้ดูผู้รู้เนี่ยเป็นสังขารตัวสุดท้าย เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
แล้วที่ปฏิบัติเป็นอย่างนี้ไหม
มันระลึกได้เป็นบางครั้งค่ะหลวงตา
ก็อย่างนั้นแน่ถ้าได้ทุกครั้งก็นิพพานไปนานแล้ว อ้าวตอนนี้ว่าไง ตีมีอะไรถามอีกไหมแต่ตีมีอะไรอีกไหม มีอะไรถามไหม
เอ่อไม่มีอะไรจะถามแล้วค่ะหลวงตาแต่ก็จะถือโอกาส ขอเข้ามาหลวงตาแล้วก็ อาจารย์อาทิตย์แล้วก็อาจารย์มุ้ย เพราะว่าหลายครั้งอันนี้สารภาพตรงนี้เลยนะคะ ว่ารู้สึกว่าอาจารย์อาทิตย์พูดเรื่องอะไร ฟังไม่รู้เรื่องแล้วแบบระยาวมากเลย รวมทั้งของอาจารย์มุ้ยด้วยก็ก็มีความรู้สึกแบบนี้หลายครั้งอาจารย์ แล้วก็ของหลวงตาก็มีความรู้สึกว่า จะให้ฟังอะไรอ่ะก็ของเราเข้าใจแล้วเราจะไปแล้วแล้วหลวงตาก็บอกว่าเนี่ยพอเข้าใจแล้วก็ไปแล้วไม่ฟังของคนอื่นแล้วก็มีความรู้สึกว่า ก็เข้าใจของเราแล้วไงแล้วเราก็ได้ยาแล้วเราจะไปกินยาของเราเราไม่อยากกินยาคนอื่น แต่มันเหมือน มันมีความเข้าใจเมื่อไม่นานเนี่ยหลวงตาว่า เราไม่ได้เปิดใจ เราไม่ได้เปิดใจที่จะฟังธรรมของพระพุทธเจ้าจริงๆอ่ะเราควรจะเปิดใจ แต่เรามีความรู้สึกว่าพอแล้วของเราเข้าใจแล้วแล้วเราก็จบ มันมันก็คงมาจากความคับแคบที่ที่พูดมาตอนต้นว่า โยมจิตใจคับแคบ แต่ก็เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองคับแคบ ก็ไม่มีอะไรก็มีแค่นี้ค่ะ
ให้อโหสิกรรมทั้งหมดนะอาจารย์ทุกคนก็ให้อโหสิกรรมทั้งหมด อย่าได้ไปโทษบาปเป็นกรรม อย่าได้ปิดกั้นพระนิพพาน ด้วยเถิด
แล้วที่ที่โยมได้เนี่ยคือเวลาที่ ที่ฟังธรรมอะตอนนี้หลังจากที่ ที่เล่าให้หลวงตาฟังว่า โยมขึ้นไปบนห้องพระแล้วโยมกลับพระแล้วโยมก็มอง มองพระพุทธรูปอะแล้วมีความรู้สึกว่า เหมือนอยากร้องไห้อะ แล้วหลังจากนั้นเวลาฟังธรรมอะใจมันก็จะบอกว่า คือ ขอพระธรรมของพระพุทธเจ้าเข้ามาสู่ใจ เพราะแต่ก่อนนี้พยายามที่จะเข้าใจด้วยสมองแต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่า สมองไม่เข้าใจไม่เป็นไร เปิดให้ให้เข้ามาที่ใจเลยดีกว่า จริงๆก็ได้ฟังมาตั้งนานแต่มันเหมือนมันไม่ยอมทำ มันเพิ่งจะทำเมื่อตอนที่ ครูบากลับไปอยู่บ้านได้อาทิตย์หนึ่งก็เริ่มค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะหลวง
มันยังไม่ถึงเวลา ที่ผ่านมามันยังไม่ถึงเวลา
นานมากเลย คนนั้นเจ็ดขวบ
สาธุ มาแล้วไม่ถามมันต้องถามของตัวเองนะ ถ้ามาแล้วไม่ถามเสียประโยชน์ เข้าใจไหมอ่ะไม่ถามก็เข้าใจไหมยังไงเอาเอามาไป อุตส่าห์มาจากภูเก็ตเนี่ย มาไกลไม่ถามเสียประโยชน์ อีกคนมาจากเยอรมันเนี่ยอีกคนมาจากไหนเนี่ยอันนี้มาจากสระบุรี มาคนละทิศละทาง ก็ยังไงอ่ะ เข้าใจยังไงฟังฟังเขาแล้ว
ไม่ไม่มีคำถามเพราะว่า ถ้าเราเห็นธรรมชาติมันก็ไม่มีอะไรที่ต้องถาม ความจริงก็ไม่มีเจ้าของ ไม่จริงก็ไม่มีเจ้าของ มันก็เป็นอย่างนั้นนะเจ้าค่ะ แค่เรายอมรับความจริง เห็นในสิ่งที่เห็นไม่เห็นในสิ่งที่ไม่เห็นมันก็อย่างนั้นน่ะ เหมือนที่พระอาจารย์เหมือนที่หลวงตาบอกว่าปูลม มันก็ไม่เคยมีปูลมถึงมีปูลมไม่มีปูลมก็เรื่องของมันไง พระพุทธเจ้าก็ให้เราน้อมมาหาตัวเราเองไม่ได้ไปไหนเลย เราจะมองท่านกี่ครั้ง มันก็อยู่ในนี้พุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เราจะไปหาที่ไหนอ่ะ แต่เราจะต้องมากราบครูบาอาจารย์ เราระลึกถึงพระคุณในสิ่งที่เราได้รู้ว่าเราเกิดมา มันมีเหตุ ในสิ่งที่ทำในผลที่ต้องยอมรับ เราจะไปดื้อดึงทำไมในเมื่อความจริงนั้นก็ไม่มีอะไรจะต้องเป็นจริง เท่านั้นนะคะ พระพุทธเจ้าท่านไม่ต้องการอะไรเลย ท่านบอกให้เราเป็นแสงสว่างตะเกียงให้กับตัวเองจงส่องทางให้กับตัวเอง จงพึ่งตนเอง หลวงตาผู้บอกทางให้เรา อย่าฝืนใจตัวเองยอมรับความจริง แล้วเราจะรู้เลยว่า ไม่รู้อะไรเลย ที่เรารู้มา เหมือนเราล้มในน้ำตื้นนะคะ ไม่ได้ลึกอย่างที่เราคิดแต่เราก็ไม่รู้หรอกก็เดินต่อไป จะจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ เหมือนคนโง่ ก็ให้มันโง่อย่างนั้นแหละไม่ต้องหาหรอก เราต้องการคำตอบอะไรยิ่งคิด ก็ยิ่งเยอะหยุดคิดไปเลย ก็คงจะเห็นว่ามันเป็นอะไรไม่มีอะไร ก็ทำต่อไปเท่านั้นเจ้าค่ะหนู ไม่รู้ ไม่มีอะไรแต่มันคงก็ต้องรู้ของมันเอง ในเมื่อเราก็ไม่รู้อะไรเลยแล้วเราจะเอาอะไรกลับมา ความจริงคือความจริง ก็ลองเดินต่อไปอะค่ะมันก็ค้นพบเพราะธรรมชาติก็คือความจริงที่ไม่มีเจ้าของอะไรให้เรายึดมั่นถือมั่น สาธุกับทุกคนค่ะที่มีความตั้งใจ ทำตามที่พระพุทธองค์ท่านได้บอก ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เจ้าค่ะ โยมมีเท่านี้ค่ะ
สาธุสาธุ สิ่งที่เห็นได้สิ่งที่รู้ได้ สิ่งที่สัมผัสได้โดยอายตนะล้วนไม่จริง เป็นมายา สิ่งที่เห็นได้สิ่งที่ได้ยินได้ สิ่งที่รับรู้ได้ทางอายตนะล้วนไม่จริงเป็นมายา ธรรมชาติที่แท้จริง รับรู้ไม่ได้โดยอายตนะเห็นไม่ได้ได้ยินไม่ได้ รับรู้ไม่ได้โดยอายตนะ แต่เป็นปัจจตังรู้ได้ด้วยใจ เห็นได้ด้วยใจ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร ไม่มี สิ่งนั้นไม่มีอะไรเลย ในนั้นไม่มีอะไรเลย ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไม่มีมืดไม่มีสว่างไม่มีสุขทุกข์ผ่องใสเศร้าหมอง ไม่มีการเกิดดับไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีสัญลักษณ์ใดๆ ไม่มีดินน้ำลมไฟ ไม่มีรูปฌานอรูปฌาน มันไม่มี ไม่มีการไปไม่มีการมาไม่มีการตั้งนิ่งอยู่ มันคือความไม่มี ความไม่มีนั่นแหละ มันเป็นธรรมชาติที่มีอยู่จริง มันคือใจ และใจนั่นน่ะ ย่อมรู้ใจได้ ใจย่อมรู้ใจปัจจตัง ว่า ไม่มี ไม่มีอะไรเลยที่ยึดถือได้ สุดท้ายกลับคืนสู่ความไม่มี แล้วก็รู้แก่ใจว่าบัดนี้ ใจกลับคืนสู่ความไม่มี เพราะแท้จริงมันคือความไม่มีมาแต่แรก มันไม่ใช่เกิดดับ แต่เพราะความโง่ไปปิดบังเอง แต่เมื่อใจถึงซึ่งความไม่มีเป็นธรรมชาติเดิมเขาแล้ว เขาก็รู้ว่าภพชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายภพชาติหน้าใหม่อีกไม่มี ความไม่มีเนี่ยจึงเป็นความที่รู้แก่ใจได้ อย่างอื่น จะรู้ถึงความไม่มีไม่ได้ เพราะความมีทั้งหมดเป็นมายาสิ่งที่เห็นได้ได้ยินได้สัมผัสรับรู้ได้เป็นมายา หลอกลวงให้ลุ่มหลง เข้าใจเนาะ ปัจจตัง ปัจจตัง ว่าไงคนอื่นว่าไง มาด้วยกัน
มันเงียบค่ะ มัน มันไม่มีคนอยู่ในบ้านค่ะ หลวงตา ก็ไม่รู้ว่าจะถามอะไร
อืม
แต่ว่าเหมือนที่พระพุทธเจ้าบอกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต ก็ตถาคตก็ไม่ได้อยู่อยู่หายไปไหนอยู่ที่เรา ก็แค่นั้นแหละค่ะ
สาธุ มาด้วยกันมีอะไรไหม มีอะไรไหมเอาไมค์ไป
นมัสการค่ะพอดีว่าตัวเองชื่อหมอน้อยนะคะชื่อน้อย เพิ่งเพิ่งลาออกจากงานได้สองปีด้วย
ตั้งไมค์
ด้วย ความที่ไม่รักตัวเองนะคะทุ่มเททำงานเกินไปยึด ยึดดีติดดีสารพัด จนมีวันหนึ่งร่างกายมันประท้วงมันมันทำให้ให้ตัวเองป่วย ถึงกับ เครียดจากงานจนกระเพาะทะลุ ตัดกระเพาะไปครึ่งหนึ่งผ่าตัดด่วน ก็พอความเจ็บป่วยมาเยือน ก็เลยทำให้เรามีสติ เข้าใจว่า สิ่งที่เราทำมาเราไปติดดีเราจะทำอย่างนู้นอย่างนี้ ทำงานให้ดีให้ได้เป้าหมายอะไรเงี้ยมันมันเกินไป ก็เลยได้ได้ได้ พอลาออกจากงานด้วยความเจ็บป่วยด้วย ก็เลยได้มา มาเรียนรู้ ปฏิบัติเพิ่งเพิ่งเริ่มนะคะก็เลยยัง ต้องปฏิบัติต่อไปก็ขอคำชี้แนะ แล้วก็ครูบาอาจารย์จ้ะ
ก็เข้ามาฟัง ใน ธรรมะก็ออนไลน์ก็ได้นะฟังขับเอา แล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานนะ ต่อพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ให้ธรรมก็สู่ใจนะให้ใจเป็นธรรมแท้ธรรมบริสุทธิ์ คนอื่นมีอะไรไหม
กราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะ ขอโอกาสเจ้าค่ะ ก็ ตอนนี้อยู่ในช่วงพิจารณาความตายกับกายเจ้าค่ะหลวงตา แต่แต่ว่าคือคุณหมอก็บอกว่ามันวนเจ้าค่ะหลวงตา แล้วคุณหมอก็เลยถามว่า ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย เคยไปอธิษฐานอะไรบ้างเจ้าค่ะ เด็กก็ พอคุยกับคุณหมอเสร็จก็เพิ่งนึกได้ว่า เราก็ ไปอธิษฐานมาเยอะแยะมากมายเจ้าค่ะหลวงตา ตอนเด็กๆก็จะชอบว่าขอสิ่งใดคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเจ้าค่ะ เสร็จแล้วก็ พอโตขึ้นมาก็ จะประมาณเนี้ยเจ้าค่ะหลวงตา แล้วก็เหมือนว่า เออเราก็ เหมือนปรารถนาที่จะให้ ทุกคนมีความสุขเจ้าค่ะ ทีนี้ว่า พอมาพิจารณานะคะหลวงตา มันก็คือว่าเห็นชัดเจนว่า ไอ้สิ่งที่เราอยากนะคะ มันฝืนความจริง ค่ะหลวงตา
เออมันก็อันนั้นก็เป็นเมตตามันก็ดีหรอกแต่เราต้องเข้าใจเมตตาต้อง มีปัญญา เราก็เมตตาให้ดวงจิตวิญญาณทุกดวงอยากให้ดวงจิตวิญญาณดวงก็มีความสุขนั่นแหละ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเหนือกว่าสิ่งนั้นคือ เหนือกว่าเราว่าเมตตาไม่มีที่สุดมาอยากให้ดวงจิตวิญญาณทุกดวงเขามีความสุขนั่นแหละอยากให้เขาพ้นทุกข์ แต่เราก็ต้องยอมรับความจริงว่า ดวงจิตวิญญาณทุกดวงเนี่ยเขามีกรรมเป็นของของตน ถึงเราจะปรารถนาอย่างไรก็ตามมันเป็นความปรารถนาที่เป็น มันเป็น ความปรารถนาที่ออกจากใจที่ไม่มีตัวตน และเป็นความปรารถนาด้วยปัญญาว่าถึงแม้เราจะปรารถนาให้ดวงจิตวิญญาณทุกดวงเขาว่าพ้นจากทุกข์พ้นจากทุกข์ แต่เขาไม่ได้สามารถพ้นจากทุกข์ได้เลยทันทีหรอกเขาก็จะต้องสั่งสมบุญวาสนาบารมีความรู้ความเห็นก็เข้าใจไปชั่วอนันตกาล มันก็จะเป็นอุปนิสัยวาสนาเข้าไป ไม่รู้แต่ไม่รู้ชาติที่เท่าไหร่อาจจะเป็นชาติที่ร้อยชาติที่พันชาติที่หมื่นชาติที่แสนชาติที่ล้าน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  ก็ อย่างน้อยๆ เขาอาจจะ สั่งสมบุญวาสนาบารมีได้แต่ไม่ใช่เป็นไปตามใจอยากเรา แล้วเราก็ไม่ใช่ว่า จะต้องเกิดมาอธิษฐานกันทุกชาติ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  แล้วเราจะเป็นดวงจิตวิญญาณดวงสุดท้ายที่นิพพานให้ดวงจิตวิญญาณทุกดวงนิพพานหมดอย่างนั้นก็ไม่แล้วจะเป็นยังไงแบบนั้น มันปรารถนาได้ไม่ใช่เราเนี่ยคับแคบ เรานึกว่าเรายิ่งใหญ่แต่เราคับแคบ เราคิดจะเป็นพุทธเจ้าคนเดียวเลย แต่พุทธเจ้ารอคิว มากมายดุจดวงดาวบนท้องฟ้า แต่เราเนี่ย ต้องเราเท่านั้น ตายแล้วเกิดมาเพื่อจะ ช่วยเหลือให้ดวงจิตวิญญาณทุกดวงบรรลุนิพพานให้พ้นทุกข์แล้วเราก็ต้องตายเกิดตายเกิดตายเกิดตายงั้นเราคนเดียวเลย แล้วดวงจิตวิญญาณทุกดวงต้องเป็นพุทธเจ้าเนี่ยที่ปรารถนาพุทธเจ้ารอคิวเนี่ย เท่ากับดวงดาวบนท้องฟ้า เขาก็ไม่ได้คิวสักทีถ้าเรา อธิษฐานแย่งคิวก็หมดเลยตลอดเวลาว่าเราเท่านั้นเนี่ยเกิดตายเกิดตายเราจะเป็นพุทธเจ้าช่วยดวงจิตวิญญาณทุกดวงให้พ้นทุกข์ แล้วพุทธเจ้าทุกพระองค์ล่ะที่รอคิวต่อจากองค์นี้ไปอ่ะ อย่างที่พระเจ้าตรัสไว้อ่ะองค์ต่อไปคือพระศรีอริยเมตไตร ที่จะมาเกิด แต่เราไม่เราจะเกิดเอง เราจะเกิดเราเป็นพุทธเจ้าเอง ตลอดเวลาเลยคนอื่นเป็นพุทธเจ้าไม่ได้แบบนี้มันคับแคบหรือว่า มันกว้างขวางแล้ว มันคิดไม่เป็น มันก็เลยทุกข์มากทุกข์แสนสาหัส เราพูดยังไงก็ไม่เข้าใจ เพราะว่าไง
ก็คับแคบค่ะหลวงตา คับแคบยิ่งกว่าเบาะที่นั่งอยู่เจ้าค่ะ
เรานึกว่ายิ่งใหญ่เท่ากับจักรวาลแต่เราแคบแคบมาก เรานึกว่าความคิดเราเนี่ยยิ่งใหญ่แต่คับแคบมาก เราพูดหลายครั้งอ่ะหลายไฟเสียงให้เปิดดูสิ เราไม่ยอมฟังอ่ะดื้อ มันเมตตาก็ต้องมีปัญญา ให้ทานก็ต้องมีปัญญา รักษาศีลก็ต้องมีปัญญา ทำสมถกรรมฐานก็ต้องมีปัญญาวิปัสสนาก็ต้องมีปัญญา เมตตาอัปปมัญญาก็ต้องมีปัญญา ไม่มีปัญญามันงมงายอย่างเดียวหลง พาตนให้พ้นทุกข์ ให้ทานก็ต้องมีปัญญา โดนก็หลอกจนหมดเนื้อหมดตัวครอบครัวเตะกัน ตอนเราเป็นพวกสามมาฟ้องศาลก็มี ให้ทานจนหมดเนื้อตัวกลับมาบ้านสามีเตะซะกลิ้งไปกลิ้งมามาฟ้องศาลก็มี ไปซื้อรถ ฝรั่งยี่ห้อแพงๆให้เขาถวายวัด เนี่ยที่วัดอะไรทั้ง ที่ก็ไล่ จับไล่กวดเจ้าว่านะที่วัดอะไรทั้งแถวนั้น ปทุมธานี กลับมาฟ้องศาลเตะกัน เตะสกิ้งไปกิ้งมาเขียว เนี่ย ทำละฟ้องทำร้ายร่างกาย ไต่สวนได้ความว่าเนี่ยไปซื้อ ไปซื้อรถฝรั่งถวายแล้วตัวเองออกบัตรเครดิต แล้วสามีก็ขายก๋วยเตี๋ยว ตัวเองก็กับสามีก็ขายก๋วยเตี๋ยวมันจะได้มันก็ได้มาก็ไปไปผ่อนบัตรเครดิตซื้อรถได้หมดนะ แล้วคิดดูที่มันน่าเตะไหมสามีบอก สามีบอกว่านี่มันเตะน้อยไปนะเนี่ย ให้ทานก็มีปัญญาโดยเขาหลอก จะไปเฝ้าพุทธเจ้าก็ต้องทำพาสปอร์ต เสียเงินค่าทำพาสปอร์ตต้องห้าแสน ออกเหรียญรุ่นดูดซับ ไปซื้อมาเนี่ยเรามาโชว์เรา ซื้อมาตั้งห้าเหรียญเหรียญละสองแสน ซื้อมาให้ให้ผัว ให้พี่ให้ญาติห้าเหรียญล้านหนึ่ง แล้วเราบอกตั้งแต่ซื้อมาดูดอะไรได้มั้ง ยังดูดอะไรไม่ได้เลย อ้าว แล้ว แล้วดูดไม่ได้แต่เจ้าอ่ะ โดนดูดไปหมดแล้วอ่าโดนดูดอะไรโดนดูดเงินเป็นล้านหนึ่ง และดูดปัญญาที่ฉลาดไปด้วย ให้ทานก็ไม่มีปัญญารักษาศีลก็ไม่มีปัญญา ทำสมถะก็ไม่มีปัญญาพิจารณาปัญญาคิดก็ไม่มีปัญญา มันก็แล้วก็จะดื้ออยู่นั่นแหละเรา เราอุตส่าห์ชี้ที่ปัญญา ก็ไม่ฟัง แล้วก็มันก็จมอยู่ในความคิดวนๆเวียนเวียนทุกข์แสนสาหัสน่าสงสารเวทนาเอา ตามใจอยากคิดก็คิดไป
ยังไม่ฉลาดเจ้าค่ะหลวงตา แต่ก็ เหมือนเข้าใจเจ้าค่ะหลวงตา
มันแก้เข้าใจแต่มันยังไม่ แต่มันดื้อปฏิบัติไม่ได้นั่นเลยเราเห็นแล้ว ตอนเช้าเราจะเราอธิษฐานจิตให้ ให้ทำพลังลมปราณอธิษฐานจิตให้เราก็อธิษฐานจิตให้ให้ทำความสงบใจ มันก็มันก็ขี้กังวลวิตกกังวลไปหมดไม่ได้ทำเดี๋ยวเราจะแน่นเดี๋ยวเราจะอาจทำแล้วเดี๋ยวจะมีตัวตน ไม่ได้แต่จะไม่ไม่ได้ทำให้ทำอะไรก็ไม่ได้เดี๋ยวจะมีตัวตน เราเห็นแล้วเราเจ้านั่งอ่ะเมื่อลอยหันซ้ายหันขวาหลอกแหลกหลอกแหลกหลอกแหลกให้ทำอะไรก็ไม่ทำทำสมาธิก็ไม่ทำให้ดูปัญญาให้ทำสมถะก็ไม่ทำทำปัญญาก็ไม่ทำกลัวเดี๋ยวจะมีตัวตน กลัวว่าเดี๋ยวจะมีตัวตน ทำอะไรเดี๋ยวจะมีตัวตน หลอกแหลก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 โอ้ยไปยังไงชีวิตเอา เราเนี่ยสังเกตเจ้ามานี่แม้แต่เช้าก็สังเกตดูมันไม่มันไม่ไปไงเลยจะให้ทำอะไร วิตกกังวลไปหมดเลยกลายเป็นโรควิตกจริต จะให้ทำอะไรก็วิตกจริตพระพุทธเจ้าก็สอนวิธีแก้ไว้เพื่อจะวิตกจริตให้มีเครื่องล่อให้มีเครื่องบริกรรมไว้ก็กลัวว่าเดี๋ยวทำแล้วจะมีตัวตน ทำอะไรก็กลัวจะมีตัวตนโอ้ยมันจะไปยังไงวะในชีวิต เอา ก็รอให้มันแก่ๆก่อนถ้างั้นน่ะ มันอาจจะเบาวิตกกังวลไปบ้างแก่ๆรอแก่ๆแต่อย่าเป็นมะเร็งตายก่อนนะ ถ้าเป็นมะเร็งตายก่อนไม่ต้องได้แก่แล้วจะให้ทำอะไรก็วิตกกังวลไปหมด กลัวเดี๋ยวจะมีตัวตนกลัวจะเป็นอย่างนี้กลัวจะเป็นงี้ทำแล้วเดี๋ยวจะเป็นกลัวเป็นงี้วิตกโน่นนี้ คิดไปเรื่อย เราไม่อยากจะบ่นมากแต่ก็บ่นไปเยอะแล้วอ่ะ